อ่าวันนี้เฮ็ดลองเบิ่งแฟนแรกเป็นได๋ไม่หวาบ่ บานนี้เนาะเปิดภาพมาเราได้ยินเสียงนิดกน่อยให้บานนี้พี่น้อยโอ้ยเนาะรับบวกกับทางอาไอหักเนาะเรากำลังเอา,อาดินจำนวนหนึ่งเนาะถมทางเขานี่แล้วพี่น้อยอถ้าบ่ถมไปนี่ยังนักในไปหนาได้พราะว,วารถเฮานี่เที่ยวแลก็รถกับข้าขเจ้าแก่เครื่องคลองแน่น้อยเนาะ อ่าถ้าว่าโบไฮไซนี่มันยั้งนักไปหนาได้พี่น้อยเอา้าเนาะข้าวทรายสบายดีและสวัสดีผมเมพี่น้องอีกคือเราคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็เวกงานาหาแฮ่กับทรายที่ว่ามากองไว้ในนี้คนเข้าไปได้จำนวนหนึ่งนะบอยโดยลายเลยอืมสวัสดีโดยโดยเอา้าเนาะอ่าทางน้องๆหนูๆนี่ไปแล้ววะไปแล้วยูกะร่มคิวฮะเทือก กับเปียกเออสื้อกับมือเปียนอาบน้ำเลยถ้ากันขนแฮ่ทรายอยู่นี่นเนี่ยมื่อวาอยู่เฮือนพุ่นเนาะแล้ววันนี้เปลี่ยนอันเสื้อผ้านาแพ้แล้วถากันมืออาบน,าบ <ละ S 1> น้ำเออเนาะผมอย่นี่ก็ดีขึ้นกันเนาะแต่ะะว่าแห่เทานี่ไล่ลายตัวกับบ่อยผมนีเออดินแห่มันลาแต่ดินทรายเนี่ยจะปนกันเลยแหละเขาปุ่อยู่นี่เราก็ตักมากชักมาเนี่ยแหละขึ้นรถมีอห้าจ ใช่รถอัน oh, น oh, oh. ี oh, ้บ่อแก้วเองดีโลอันนี้เนาะอ๋อตัวนี้มันผสมแก้วเนาะใส่ตัวนี้ก็โปรดดิโลได้ทางมันอันเนาะเกินโยมมัอนี่เลยไปเลยเสียหน่าเนาะ เตุูมเปะมาเลยนี่นกวดเอาตอมมาเบิด,ด้วอาลรเนาะแถวหนึ่งหมดกระทอมทั้งแถวทุกเกาะนีเอา้าดีแล้วดีแล้วเนาะเคลียร์ทางทางออกทางเข่าอยู่นี่แลนหละป่านนั้นน่ะมาผสมปูนอันนี้เนาะเ <laughs> ออสทางครับมาแล้วบาทนี้ Đi đây đi, bà này nó áo, Sư à, à. <laughs> đấy nó, à, Đi thay, đi thay Nó đập ra Thang ra Ông bà nó thôi Ừ, đi đi lô này nhìn phía nông nó, phố binh này lót gi lô về mình nó, tham thường đa bộ bao lại, này xe cá tằng đi khăm vây này nó, ồ, ma này thằng này, không wa ไปาได้พวกหหามก้อนเขตก้อนปับปรุงทางก้อนได้ได้ทางดีุเลยปุงทางก้อนใส่คิมบำรุงทางก่อนัวได้ัปปุงทางก่อนนี่มาได้มาได้นเปลี่ยนแปงโเนาะใช่มาตใช่นะเปลี่ยนแปง เอาคือว่าเปลี่ยนแปลงนะเปล่งมันไงโอ๋อผมคิดว่าทุกการมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงได้นี่นะนึกว่าเปลี่ยนแปลงว่าหนึ่งชาตินะเปลี่ยนบัวได้ได้หน่อยเนาะสัางผูกปั่นนี่น้องเลยเออเอาอะไรหัวคอแล้วเฉนเนาะโอ้โนี่แล้วนี่เอาใฮ้ตัวนี้แล้วใส่แน่จังหน่อยอมนี่ นี่ใสลอนี่แกใส่รถนี่ไปเกาะนะอูทางน้องน่อยเพื่อนพี่น้องหนอยเนาะเพือนเจ้าอยู่ใชรกล่ะไเพือนอยู่ใชเพือนเจ้าอยู่ใชเพือนอยู่ใชแน่อยู่ใช่เฮ้ยใชเฮือนตรงน้าอยู่ใชังโอ้บ่หสรสัมบอ Ôi, nó Bươn hèn bị đồng đó phải lại, nó nhắn đó nôi hết nhắn này Tha, tha Tao chi cắp an un móc hà đa bóng. Fine, yên yên bóng. Tao chi cắp em gonn. Tao chi gonn tao chi la dung em nó. Tao chi la. Tao chi la. Tao chi la. นั่นปะใช้บาลน,นี้เห็นด้วได้ยันนี่น่ะอยู่แล้วโอ้โอ้ถึงน่าอ่าคง้มาพี่บันนี้เนาะโอ้ยบันก่อนพี่น้องไปประล่ายแรกพูดนี่อีงมาพี่ก่อนทางโหดเกิน Chết uh. Chết ăn nhỏ đi thì này tếm nhiều à, Lột kha mua sau đi đó, đi đó วัวเราก็เนาะใครอายุบาทนี้พี่น้อยเนาะจ้างทางน้องเพิ่นเอาแสนหาเมื่อวานนี่แสนหาสิพันกีบเป็นหลอนกล้องบาทนี่วยังเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งนน้ำคันอีกเนาะได้พลาดได้ กลังเลากการเ่้อฮะลายได้นี่นี่งามอยู่ได้แต่ว่าพ่อยได้ผลนี่งามตไนอกเลยข้างในบุแข่งแดงเยบกมันคนกับงามตัวหูจูบปห้มมาชู่ประมาณนั้นเนาะ เอาก็นนาสอตับดแพาได้ซีนะาใบตัดมากอ่าผ้าซีก่อนนะผาซีเนี่ยเนี่ยแต่ว่าเนีหมว่าตัวของของนอนก่อนเนี่ของนอนก่อนไม่เทานี้เนาะไม่อาิแข้งหนี่ ไม,ไม่คงลเลยฮาก็นนี่กันนี่ขว่านได้ยังบุษันได้ตอกทั้งนี้เบิดอยู่เนาะนจะพออยู่ดอกฮารู้เนาะเป็นยังไงยุ้ยโดยเอา้าเนาะ <c oughs> มาแทนพุ่นบ่มื่อนี้บ่ได้ไปบอ่อไปเสียห้าบ่มื่อ <c oughs> นี้ยุดมื่อนี้เนาะ <c oughs> อืมอืมครับ สิขาวบ่บ่บ่ทางหน้างทาสีทาตหนา่นะทาตหนนี่นะทาตหนาแเเอเาาตหนาก็ได้มแต่ว่าส่วนหลังบมนแเนาะบ่เอาต่หนซือมันสิอกก็แต่งหน้านะเออแต่งหน้าซือเนาะแต่งหน้าแต่งหน้ามันงามเ็กน้อยพอแต่งหน้า นี่ก็เป็นสีสีไหม่สีไหม่ก็บางเทื่อบ่ได้ทาังบ่ได้ทาครับมีมีเท่เฮาทาแต่บานซื่ๆอันนี้เฮาแต่งแต่หน้าซื่ๆนะจกป้องจะจะซื่อมาบ่่องเดียวบ่บ่ ดูหน่อยเจ้าป่องเดียวพ่อเนาะคือโอ้ยน้องก็น้อยเกิรสร้างก็ว่าก็ป่องนิดหน่อยหนึงเอาป่องน้อยจ้ะน้อยตัวนึงนะน้อยขนาดกลางพุทนเนาะโอ้ยเออไปยังชื่อไหมเออยากเนาะเที่ยวชื่อมือนี่โอ้ยเอาเอา

<laughs> Điều, Điều ừ, Rồi, à, à, nó vẫn mượn thẹn thì nó Nó bắt cuột với đợt luôn rồi. Thấy, nó lấy từ cuối đấy, nhưng nó phụ từ của mẹ là hết

วานี่ชูเม8รแปดสิบได้ตัวนี้นี่เก้าสิบเตัวนั้นได้ใช่สองเมตรได้บรบุนบัจะซื้อมาเนี่เบิ่งดีเด้อมีสเมตราบบวกอซ้ำกันได้เช็คอินดีได้คือตัวนี้มันต่ำกว่าตัวนั้นเนาะซื้อสงเมตรไมด้กัได้บ่บร้อกระตองเาันตัดออกลายเลยอย่ามันบิดมันบิดตัวจ่อไดเอาเกาสิบแลวาสิ

มีนี่แล้วนี่เนาะทาสีแล้วก็ม่ติดเด okay. ้นี่เนาะไม่ผ่านสร้างนี่มา้น้ำกันสามคนมาหนิเนาะคนสีร่างแปลบดเลยเอาเดี๋ยวเชื่อมาอีกกององน้อยชั้นนี้แหละท่านบุพเพกันเลยทาไปก่อนบ่ทาไปก่อนทาแราละท่าเราละทาาเ้าละทาก่อนแล้วบัดก็สีแดนเนี่ยมันเปื้อนแล้วมันเปื้อนเยอะเาะ nào tạm thì sự đúng không tạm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  sự đúng

ตัวงนนี่นี่จังช่างว่ากันตัวาคนก็ได้ตัวเาปิดตัวนี้นี่เพื่อกันไว้เลยตัาบมปีดตัวนี้ก็ะช่มวิบเบิอยังไดเลยนี่มีขมุยได้เนี่โยินขึ้นไปเรียบร้่อยเลยนี่โดดขั้นต่ำตัวนี้มันบริสุทธิ์ตรงตรงนั้นี่มันอยู่ในเลยมันเป็นชนในในอกล้ว สร้างคนไรที่ไม่พาชราล,ลองเบิ้งเนาะจักแพ่นจักใดรอเบิ้งน้ำก,กันอีกสักคู่เพียน้อยเบิ้งสีสันสำหรับทางไม่พาชราเบิ้งน้ำกันอีกจังน่อยข่าวก็ขึ <c ười> ้นมากันทามเป<อ>็นยังไง <c ười> อุอ้นไหลเแี่โอ้ยเนอเออได้ยินว่าโฉว่าโฉบลูกตีบอ่ะฮะโฉบลูกติีบอ่ะ บมไม่ติดนะมวติดว่โอ้ใครอยู่ยกขัติดนี่ยากเลยเนาะโอ้ยขัดล้นีเป็นดน้องสบายเอกับมาเพิ่มอีกนะเดี๋ยวตัดไม่พาที่นี่แล้วทีนงลองใส่เบิงน้ำกัน ອ້າເຈົ້າອ່າໂອ້ພາກນີ້ກໍໃຊ້ເວ4ມື້ວ່ สามเมตรปะสองเมตรสิเลร่มเลยอ้าวบิ้งเอบ้งจ้างมาแท้นี่เมียจะบิ่งอยู่แล้วรอเรื่องอะไแล้วหรอนั่งบิ่งหัวอ้อ่นั่งขเขอเมียบ่งลายคืนนะเนี่ย ấy xuống hát, bao gồm chào đi. Vẻo tay căm rôn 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 sao rôn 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 เริาืเดงนเลยส่ใช่อาช่างไปนี้อุปกรณ์นี่มีครบเลยเนอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยน่อยแป๊บเดียว cuộn đồ nó phép điều à, này hết long bưng khen lệch như đây đây mà này hơn ngam thế bạn này bỏ Tệ Ôi, ào ào Ôi, ปูซองมีบ่มีเนาะตะปูจิกนะเน่ยปูสามบ่โอ้ทางนี้เนาอลงสีเลยแต่ยังงามม่พี่เด้อแต่ยังงามมาพี่เด้อมี่้านรมางามเลยออี่บ้าีแล้วกัน ปูสามเนาะคุ้มเลยนะโย่แรงานนครกระจายเรีย <c oughs> này thì khung này con còn đang mà nè vẫn leo ันเจเพนก่อสร้างเาไม่ผ่าชรานี่รอยเท่าไดก็รอยสรเสาแพนบ่เอออยเสากันบุพเพกจังว่ากันอีกทีนึงเนาะอเอามาก่อนรอยเสาเพนมันดังอยูดยิบมันจะไม่เอิ้เลยทิ้ดงดึดาวอยู่กัน หน้บวัน,นเวลาใกล้แล้วพี่น้อยเจ้อจี้เข้ามาเรื่อยๆน้องใส่ขอบหน่อยค่ะกี่ดออนี่งกันเนาะขางเนาะแค่คื้นบ้างต่ำกัน,กน,กนหมดไปใช้เนาะเดี๋ยวมอบหน้าที่นี่ให้ทั้งช่างค,คนคนแรกพี่น้องไอ้ช่วง,งแรงก่อนเดี๋ยวเขามาเบิ้งอีกเป็นอีก เนาะจวดหักโล่เออตัวนั้นก็เก็บไก้ก่อนปลายมันเพื่อมีการโตเติตมบกอยกไมเอามาบุญมาลงได้ตึ๊บเบิ่งเดิมในชั้นช้ำนี่โอ้เอามาลอยซา้าเพนพี่น่อยเนาะ สร้างกำลังเริ่มติดตั้งเบื้องต้นกันเนาะความสวยความงามช่วงน้าแรงอาจจะความคุ้มหน้ากระชิดเลอะลายชนเนาะมันติดอยู่ข้างในอยู่พี่น้องเลยเออมาเจ้าก็ซอยกันนี่เลยครอบครัวนี่พี่น้องไอ้านี่เกิดคนเฮกับทรายมาแต่พูดเนาะบักเลยลายเต็มอยู่ปะเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวหลายชิ้นไปย่างมีการ À, tôi à, mẹ mình lại phong phiêu của chị đầy lam lạp pin lanhong bay con đập pin lanh đưa nó yang nga cong nha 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 cong

บ้าบ้าบ้าไม่ใ i mean? ่ไปซื้อเหล้าบ sí> ่บ่บ่กินเหล้าไม่กินเหล้าเาไ่มียาชุบบ่ได้กินน้อยเนาะบ่มียาชูกัดเออเขาไปได้นับมีเบิ่งเปลียนหมดกระจายนะมือนั่นกะทั้งอั่นไายนอะบ่อจันเอาให้มือนั่นกะบ่จันเอาให้มือนั่นกะมือมุงนะบนนี้นะเออ quần con đến như thế này Đây, Bạn ngân đi Mà đây, ngân chị nhá rồi nè Ngân đông mà Ngân đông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  đi lão việt nam anh em hết tài cả, bỏ xá biền là lắm không đà đấy nhỉ, nu, họ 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 hay, ài cái cái dây này nữa hả, lái, cho bà ngân này nè, ngân ôi đi vui, bảo bảo hay chứ, đi vui, đào tung nó sai tiền nè, bận, đấu xưa nhang của tôi. ชื่อยาชูบอชื่อเจ้าหน่าชื่อยังชื่อเราเป็นจำใจเองนะชื่อเจ้าหน่าชื่อยังชื่อประตูอะไรพอเวียงเออพอเวียงไงพอเวียงเป็นว่านี่ทามนี่เจ้ดีเลยเจ้าบ้านพ่อเจ้าบ้านหนึ่งบ้านยังบ้านยังน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเออขอบใจเข้บใจ อยู่กับไคอยู่เพือนชาตินะอยู่กับลูกกับเต้าบอมียังอยู่หรือเ่าเมียกันตะกีอยู่นำลุงจะไล่จะไล่ตายเลยดินีมียังอยู่บออยู่นํากันบอ เราเราบุกินเหล้าเลยพี่น้องบุงเนี้ยกินเหล้าเพิ่นช่วยบัดเชียงช่วยโจ้สร้างบ่กินยำลานยำลานเนาะโดยเอาซาผู้ตัวเอาอยู่ดีไม่แห้งโดยโดยโดยไปเมื่อคอยเลยล้มล้มขี้ตมหันอ่นยหญอีกเนี่ยอยู่ดีไม่แห้งโดยเจ็บปายใดใครไม่มีโดยโดยเอาเนาะบมเป็นยังบมเป็นยัง เบิ่งเด้อปูตุเด้ออันว่าทางมันยังเปืือนอยู่ด้วฮะคอยย่างมือนี่จะดูลานทาง้ามหมเขาคอยไปเจ้าหือนไปเจ้าบานเนาะป้าป้าุตุเมื่อวันนี้ไปคอยย่างด้วขี่ตมด้อเมื่อทางนี้จะไปคือจบไป dân hóa dân một chắc nô, đấy làm gì là bà đi nô, đây 30.000 này nô, ờ, loa ma đe ấy thì nô, nô bữa nãy cả ma, nấm, nô, tim gan nào cả, à, hay, chữ để ăn để ăn, nô, để để nhoi thằng phụ tu nhìn thấy đau mình đau của ma, à, nô, ba, nô, cái gì là vì nôi, vì thằng phụ cả đây อ่าจังได้พี่น้อยเนาะไปกันไปแล้วพี่น้องยไปเนาะคลิปนี้ดาพีดาน้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจังเขามาเบิงมาหัม,มาซอมอ่าเบิงความคืบหน้านํากันอีกเนาะสำหรับทางติดไม่ผ่านช่วยดได้เห็นไหมพี่น้องเนาะเอามื่อนี้ลาไปก่อนเนาะก,กับอ่าผ้าพันอากาศตกพี่น้องยโตกแลก้วก็ยุดธยุดแล้วก,ก็ตกแต่โชลานี่การคืนนี่ตก๊กมือบิดขึ้นเลยพี่น้อยเนาะตอนเว้นนี่ยังตกแบบซี้เนเอพราะ้เหขาเห็นวิเห็นงาน ได้แน่เนาะถ้าว่าตกเบิดตลอดนี่โว้ยพอเฮงแล้วพี่นุ่ยอย่ากลำบากเลยพี่น้องเนอะปะเนาะก็ยังคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะพี่น้องเนาะฝากผมเปพี่น้องเป็นกำลังใจอีกคือเก่าคือเดิมเนาะที่ที่ตามแต่ก็หามสมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำกันจนแล้วจนถั่วพูดอะไรพี่น้องเนาะแต่ก็ตามเบิ่งน้ำกันอีกแต่ลายเคส็ดติดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเมื่อกี้บายบายเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี